และนี่คือสูตรสร้างสรรค์ที่จะเติมเต็มชีวิตครับ สวัสดีปีใหม่เวลาใหม่กับพลพรรคนักปรุงครับเริ่มต้นปีใหม่ปีนี้กับเวลาใหม่ของเรา 10:30 น.ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เหมือนเดิมครับกับความตั้งใจเดิมๆที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับที่เราต้องการจะนำเสนอสูตรสร้างสรรค์ที่จะเติมเต็มชีวิตให้กับคุณครับและสำหรับวันนี้นะครับเมนูอาหารที่เราจะทำเป็นอาหารในมื้ออาหารที่สำคัญที่สุดของวันนั่นก็คือมื้ออาหารเช้านั่นเองครับ4เมนูในวันนี้เมนู Good Morning ดีแน่นอนครับอยากรู้ว่าดียังไงเราลงมือเข้าครัวกันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นอาหารเช้าของเราเมนูแรกนะครับเราจะทำอาหารเช้าสไตล์ฝรั่งที่เด็กๆชอบครับผมจะทำแพนเค้กแต่แพนเค้กสูตรนี้มากับรสชาติแบบไทยๆแพนเค้กใบเตยครับ ก่อนอื่นผมจะทำตัวซอสนะครับไหนๆก็จะเป็นรสชาติแบบไทยๆตัวซอสของเราก็ต้องรสชาติไทยๆด้วยเช่นกันครับเราใช้น้ำตาลมะพร้าวนะครับเราใส่ลงไปในหม้อแล้วก็ตั้งไฟครับ จะทำให้เขามีลักษณะเป็นคาราเมลนิดๆนะครับในขณะเดียวกัน กะทิครับผมวันนี้ผมใช้เป็นกะทิน้ำสำเร็จรูปมาในรูปแบบกระป๋องทุกคนก็จะเห็นว่าพลใช้แบบนี้ประจำนะครับเนื่องจากว่าอะไรฮะคุณภาพของเขาเนี่ยสม่ำเสมอแล้วก็สะดวกสบายครับเขย่าเขย่าเขย่าก่อนใช้นิดนึงนะครับ สำหรับตัวซอสนะครับอันนี้น้ำตาลเราค่อยๆละลายละยังไม่ใส่ตอนนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งผมจะมาทำให้เป็นกะทิใบเตยซึ่งจะเอามาเป็นส่วนประกอบในการทำตัวแพนเค้กครับ ตัวแพนเค้กของเราจะใช้กะทิอยู่ที่100มิลลิลิตรนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งนะฮะประมาณ2ช้อนโต๊ะก็ตวงไว้ด้วยอันนี้เอาไว้ทำซอสส่วนของกะทิใบเตยนะฮะเราก็ต้องมีใบเตยครับเดี๋ยวเราก็จะสับใส่ลงไปหรือใช้กรรไกรตัดก็ได้นะครับ แล้วก็ปั่น หลังจากที่ปั่นเสร็จแล้วเราก็ต้องกรองครับกลับมาดูที่ ตัวน้ำตาลของเราฮะ เอาละลองดูนะครับเขาละลายแล้วครับผมแล้วเขาก็มีลักษณะที่สีเข้มขึ้นเป็นลักษณะเหมือนคาราเมลแล้วนะฮะ ใช้ได้แล้วครับเรายกออกมาจากความร้อนนะครับไกลๆตัวนิดนึงค่อยๆหยอดกะทิลงไปครับเห็นไหมครับเขาจะฟูขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ลงไปทั้งหมดครับคุณผู้ชมลองดูนะครับตอนนี้ผมได้ซอสละ เพื่อเป็นการที่ทำให้เขาเย็นลงเร็วขึ้นเราเปลี่ยนภาชนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเรามาเตรียมส่วนประกอบของแพนเค้กกันนะฮะ ผงฟู2ช้อนชาใส่ลงไปรวมกับแป้งครับเกลือฮะใส่หยิบมือครับ กระทะนะครับถ้าเผื่อสมมุติว่าเราใช้กระทะชนิดที่ถูกต้องเราไม่จำเป็นต้องพึ่งพาน้ำมันหรือเนยอะไรทั้งสิ้นนะครับวันนี้ผมใช้เป็นกระทะนอนสติ๊กนะฮะหน้าค่อนข้างจะกว้างนิดนึงเราจะได้สามารถทำแพนเค้กชิ้นใหญ่ได้นะครับเอามาตั้งไฟนะฮะอุ่นให้ร้อนดีครับหลังจากที่เขาเริ่มร้อนแล้วนะครับเราค่อยปรับลงมาให้เป็นไฟกลางครับสูตรนี้สิ่งที่ผมจะทำก็คือจะแยกไข่ขาวไข่แดงครับ เราเอาไข่ขาวออกมานะฮะแยกไว้ใส่อีกโถผสมหนึ่งส่วนไข่แดงก็ใส่ลงไปรวมกับกะทิใบเตยเลยครับไข่ขาวนะครับผมตีให้ขึ้นฟูครับใส่น้ำตาลครับผมน้ำตาลเราใช้ทั้งหมด2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตีต่อครับ การที่เราแยกไข่ขาวไข่แดงอันนี้เป็นเทคนิคที่เรียกว่าผมประยุกต์ขึ้นมานะครับก็จะทำให้เนื้อแพนเค้กของเราเนี่ยมีอากาศมากยิ่งขึ้นถ้าเผื่อใครชอบแพนเค้กเนื้อแน่นๆนะครับซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะมีคนชอบแบบนั้นก็ไม่จำเป็นต้องแยกไข่ขาวไข่แดงนะครับ ใช้ได้แล้วครับก็ถือว่าเบาขึ้นเยอะทีเดียวนะฮะส่วนประกอบที่เหลือนะครับตีให้เข้ากันครับ ใส่นมลงไปเพิ่มครับ คนให้เข้ากันหลังจากนั้นนะฮะแป้งของเราซึ่งมีผงฟูเราก็ล่อนลงไป แป้งนะฮะใส่ลงไปแล้วคนให้เข้ากันครับ ต่อมานะครับเนยละลาย คนให้พอเข้ากันครับ สุดท้ายฮะเราก็จะใส่ ไข่ขาวที่เรา ตีขึ้นมาไว้กับน้ำตาลนะครับลงไป แล้วเราก็ตะล่อมครับ เอาละต้องการให้แพนเค้กทุกชิ้นเท่าๆกันเราก็หากระบวย วิธีสังเกตนะครับว่าเขาใช้ได้แล้วหรือยังเวลาที่ด้านล่างได้รับความร้อนนะครับเขาจะเหมือนการต้มน้ำนะครับเขาจะมีฟองอากาศขึ้นมาเห็นไหมฮะปุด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 นะครับ พลิกได้ครับ เอาละค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ จัดจานครับผม เสิร์ฟคู่กับซอสน้ำตาลมะพร้าวของเรา เสร็จเรียบร้อยครับแพนเค้กใบเตยครับ ถ้านึกถึงนะครับขนมปังทรงกลมๆแล้วมีรูตรงกลางซึ่งเป็นอาหารเช้านะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะคิดถึงโดนัทแต่วันนี้เราจะไม่ทำโดนัทครับวันนี้เราจะทำเบเกิลอร่อยๆครับซึ่งในเนื้อเบเกิลของเราจะมีบลูเบอร์รี่อยู่ด้วยครับ ก่อนอื่นเราจะใช้น้ำนะครับซึ่งน้ำเนี่ยจะเป็นอุณหภูมิที่เรียกว่าอุ่นๆแล้วก็ตามด้วยยีสต์ครับผมเราเพิ่มความหวานและต้องบอกว่าเป็นการเพิ่มอาหารของยีสต์ด้วยนั่นก็คือน้ำตาลนะครับ หลังจากนั้นเราก็พักไว้ข้างๆนะครับสักครู่หนึ่งอันนี้เป็นแป้งนะครับผมใช้แป้งขนมปังถ้าคุณผู้ชมไม่มีจะใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ไม่ว่ากันครับใส่เกลือลงไปนะครับผมคนๆนิดนึงนะฮะให้กระจายทั่วดีวันนี้ผมจะขอใส่เนื้อสัมผัสของบลูเบอรี่เข้าไป ต้องบอกว่านานๆทีเราจะใช้บลูเบอรี่ ในตัว อาหารที่เราทำในรายการนะครับบลูเบอรี่แห้งเนี่ยจะต้องบอกว่านอกจากมีรสชาติอร่อยแล้วนะครับคุณผู้ชมเขาก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับเบอร์รี่ประเภทอื่นๆก็คือว่าเรื่องของ antioxidant สารต้านอนุมูลอิสระวิตามินซีนะครับเวลาที่เรารับประทานเป็นประจำเนี่ยสิ่งที่เราจะได้แน่นอนนะครับเราก็จะดูอ่อนเยาว์ทำให้ผิวพรรณเราดูดีนะครับทำให้เรามีความสดชื่นนะครับ เราเตรียมไว้ก่อนนะครับ เรากลับมาดูที่ส่วนประกอบของยีสต์นะครับเราจะเห็นว่ายีสต์เนี่ยเขาจะลอยอยู่บนผิวน้ำและจะมีลักษณะฟูๆขึ้นนิดนึงใช้ได้แล้วครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเอาของแห้งมาใส่ครับร่อนนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราให้เครื่องทำหน้าที่ฮะ เมื่อโดของเราเริ่มที่จะจับกันเป็นก้อนนะฮะยังไม่ได้เข้ากันดีนะครับผมใส่นี่ครับบลูเบอรี่แห้งลงไปเลยครับ ใช้เวลาในการนวดไม่นานนะครับ ประมาณแค่ 2-3 นาทีก็ใช้ได้แล้วครับ เราใช้มือของเรานิดหนึ่งนะครับ เราจะนำไปพักเป็นเวลา 1 ชั่วโมงนะครับโดยอาจจะหาพลาสติกอะไรนิดนึง คลุมหน้าไว้นะครับเพื่อไม่ให้เขาแห้งนะครับ ใหญ่ขึ้นเยอะมากทีเดียวอันนี้ต้องบอกว่าเป็นธรรมชาติของโดนะครับ หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งแป้งครับซึ่งเวลาที่เขาทำเนี่ยเขาจะไม่ทำชิ้นเล็กมากครับ ดังนั้นสำหรับสูตรที่เราทำนะครับผมจะแบ่งเป็น8ชิ้นครับ หลังจากที่เราได้เป็น8ชิ้นแล้วนะครับเราก็จะมาคลึงให้เป็นก้อนกลมครับ หลังจากที่เราได้เป็นก้อนกลมๆนะครับสิ่งที่เราจะมาทำก็คือว่าเราจะมาทำรูตรงกลางของเขาครับนิ้วจิ้มลงไปในแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ จิ้มลงไปตรงกลางครับ ให้ทะลุอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาอีกนิ้วหนึ่งเนี่ยครับสอดเข้าไปครับ เป็นรูปคล้ายๆโดนัทแล้วครับแล้วเราก็พักไว้ครับ เอาละเบเกิลทั้ง8ชิ้นของเรานะครับจิ้มเป็นรูตรงกลางเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นนะฮะเอาผ้าคลุมไว้ก่อนครับพักแป้งอีกเป็นเวลา10 นาทีครับ หลังจาก 10 นาทีนะครับน้ำของเราก็เดือดแล้วครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือเราจะนำเขาลงไปต้มครับ เอาละตัวแป้งของเรานะครับพอครบ1นาทีนะครับ เราก็อย่าลืมที่จะกลับด้านครับ หลังจากที่ต้มเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะนำเข้าไปอบต่อในเตาอบผมเปิดเตาอบไว้ที่220 องศานะครับแล้วก็ใช้แผ่นหินที่ เป็น baking stone เหมือนใช้อบพิซซ่านะครับสำหรับคนที่ต้องการ texture นะครับเราอาจจะโรยเมล็ดเจียเราอาจจะโรยงาวันนี้ผมใช้เป็น poppy seed นะครับง่ายๆฮะเรานำลงไป นาบลงไปเลยครับอย่างนี้ฮะ หลังจากนั้นเราก็จะนำเข้าอบนะครับ เรามี baking stone แล้วนะครับ สไลด์ลงไปลักษณะนี้นะครับ เราจะอบตัวเบเกิลนะครับเราจะใช้เวลาทั้งหมด 20 นาทีโดยที่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปครึ่งหนึ่งนะครับเราจะต้องกลับด้านฮะ เอาละครับวิธีในการเอาออกจากเตาอบง่ายๆนะฮะเนี่ยครับ เราลากขึ้นมา เอาออกมาอย่างรวดเร็วนะฮะ พลิกด้านครับผม หลังจากพลิกด้านแล้วเราก็จะใส่กลับเข้าไปครับอบต่อเป็นเวลาอีก10 นาทีครับวิธีการที่เราจะเสิร์ฟเบเกิลโดยทั่วไปนะครับบางคนก็จะชอบรับประทานกับครีมชีสเฉยๆล้วนๆเลยฮะแต่วันนี้ผมจะทำให้พิเศษนิดหนึ่งโดยการใส่ เมเปิลไซรัปลงไปด้วยนะครับใส่ง่ายๆครับผมเราตีครีมชีสให้คลายตัวก่อนใส่เมเปิลไซรัปลงไปเล็กน้อยครับ เราก็จะได้ครีมชีสที่มีรสหวานและก็หอมจากเมเปิลไซรัปนะครับเราสามารถแบ่งเป็น portion ได้ครับเราก็หาถ้วยที่ขนาดกำลังพอดีนะครับ เวลาที่ออกมาจากเตาส่วนตัวผมนะครับเรายังจะไม่รับประทานตอนนี้นะฮะเราจะพักให้เย็นลงที่ อุณหภูมิห้องก่อนครับและเมื่อเวลาที่เรารับประทานเราจะหั่นครึ่งครับแล้วก็ไปย่างในเครื่องปิ้งขนมปัง ก็เป็นอีกหนึ่งรสชาตินะครับที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนจะต้องหลงรักอย่างแน่นอนนะครับแล้วเราก็เสิร์ฟกับครีมชีสที่มีความหวานจากเมเปิลนะครับและนี่ก็คือบลูเบอรี่เบเกิลครับ เมนูนี้นะครับต้องบอกว่าเอาใจคนที่ชอบทานอะไรหนักๆนิดนึงเมนูข้าวหรือเมนูเส้นนะครับโดยที่เราจะใช้ส่วนประกอบของต้นอ่อนทานตะวันซึ่งเป็นเทรนด์ที่กำลังมานะครับแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยครับเราจะนำมาประกอบกับวุ้นเส้นให้เป็นเมนูที่มีชื่อว่าวุ้นเส้นผัดต้นอ่อนทานตะวันครับ วุ้นเส้นที่เราเลือกใช้นี่สำคัญนะครับ ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าเวลาที่จะทำเมนูผัดวุ้นเส้นแล้วโอ้โหมันผัดยากผัดแล้วติดกระทะเส้นติดกันเส้นไม่เหนียวเส้นแฉะเกินไปลองดูวุ้นเส้นตัวนี้แล้วกันนะครับ ข้อแรกเลยที่รู้สึกดีนะครับก็คือว่า ส่องเข้าไปก็รู้สึกว่าเขาดูสะอาดนะฮะข้อที่2ก็คือว่าถุงของเขาเนี่ยเป็นซิปล็อกครับหมายความว่าเวลาที่เราใช้ไม่หมดเนี่ยนะครับเราปิดถุงได้ง่ายๆไม่ต้องหาสกอตเทปหรือหาหนังสติ๊กมารัดนะครับปิดอย่างนี้ครับ รูดอย่างนี้ก็ปิดแล้วข้อที่3ซึ่งเป็นสิ่งที่พลชอบมากๆนะฮะ ก็คือว่าเส้นของเขาเนี่ยครับปกติแล้วมันจะพันมาเป็นมัดใช่ไหมครับแต่อันเนี้ย เขาจะตัดมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทำให้เวลาใช้เนี่ย เราออกจากถุงง่ายๆเลยครับเนี่ยฮะส่วนนี้เราใช้ทั้งหมด100 กรัมครับ นำไปแช่น้ำครับ เอาละแช่น้ำแล้วก็พักไว้นะครับปกติแล้วเวลาที่เราผัดนะครับเราสามารถใส่ไข่ลงไปได้ด้วยเลยแต่ผมจะเพิ่มความพิเศษนิดหนึ่งก็คือว่าผมจะแยกไข่แดงไข่ขาวครับและในการแยกไข่แดงไข่ขาวของผมผมจะกรองให้เขามีลักษณะเนื้อที่เนียนด้วยนะฮะ สำหรับไข่ขาวนะครับเราก็ ตีให้เนื้อแตกนิดหนึ่งนะครับแต่ไม่ต้องถึงกับฟูนะฮะสำหรับไข่แดงนะครับก็เช่นกัน ตีให้แตกครับ เราใช้กระทะนอนสติ๊กนะครับผม พอกระทะร้อนนะครับกรอกไข่ให้เป็นแผ่นๆครับ พยายามอย่าให้มีฟองอากาศเยอะนะครับ กลับด้านให้สุกดีทั้งสองข้างนะครับ เอามาไว้บนกระดาษครับ คลุมผ้าไว้นิดหนึ่ง จะได้ไม่แห้ง เช่นเดียวกับตัวของไข่แดงนะครับ สุกแล้วนะครับ เราจะใส่เห็ดออรินจิด้วยฮะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะหั่นบางๆ กระเทียมนะฮะ3 กลีบ น้ำมัน 2 ช้อนโต๊ะ ใส่เห็ดลงไปครับ เราฉ่าเห็ดให้ ออกสีน้ำตาลนิดๆนะครับต้นหอม2ต้นครับ กลับมาดูเห็ดของเรา พอเขาฉ่าได้สีสวยๆแล้วผมถึงค่อยใส่กระเทียมลงไปครับผัดต่อครับ ตอนนี้เนี่ยผมจะบอกว่าว้าววุ้นเส้นของเราเนี่ยนุ่มดีแล้วครับ นี่นะฮะนุ่มอย่างนี้เลยเทน้ำทิ้งครับผม ในขณะเดียวกันนะครับถ้าเผื่อเราอยากให้ง่ายนะครับเตรียมปรุงรสไว้เลยครับซอสหอยนางรมครับ น้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ แล้วผมก็จะใช้ซีอิ๊วขาวนะครับใส่ลงไปนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะ ใส่พริกไทยด้วยครับ สุดท้ายนะฮะง่ายนิดเดียวตอนนี้เราพร้อมที่จะใส่เส้นแล้วครับใส่เส้นลงไปเลย น้ำสะอาดครับ จะเห็นว่าเส้นที่ผมใช้นี่ ไม่ขาดง่ายเวลาที่เราผัดก็ผัดง่ายเหลือเกินสิ่งสุดท้ายที่เราจะใส่ลงไปนะครับก็คือ ต้นอ่อนทานตะวันแล้วก็เหล้าจีนครับผมโรยลงไปรอบๆกระทะให้หอมๆครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม อ้าวไข่นะครับที่เราพักไว้ ต้นหอมครับผม เสร็จเรียบร้อยก็เป็นอาหารเช้าสำหรับคนที่ชอบเมนูเส้นนะครับและนี่ก็คือวุ้นเส้นผัดต้นอ่อนทานตะวันครับ เวลาที่คิดถึงอาหารเช้านะฮะเราก็จะคิดถึงไข่คิดถึงขนมปังเมนูนี้มีทั้งไข่และก็ขนมปังแถมสุดยอดอร่อยเลยครับผมจะทำเฟรนช์โทสต์ที่มีชื่อว่าสุดยอดเฟรนซ์โทสต์ครับ วันนี้ผมใช้เป็นขนมปัง Royal Bread นะครับ Royal Bread คืออะไร Royal Bread ก็คือขนมปังที่เขามีลักษณะแผ่นหนากว่าขนมปังทั่วไปนะครับเป็นขนมปังสไลด์หนานั่นเอง ซึ่ง ลักษณะของเขานะครับจะเป็นขนมปัง freeform ทำไมผมถึงเรียกอย่างนี้ครับสำหรับคนที่อบขนมปังเนี่ยครับจะเข้าใจทันทีปกติแล้วพิมพ์ที่อบขนมปังใช่ไหมฮะเขาจะมีฝาปิดอยู่ด้านบนบังคับให้โหลบเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมเป๊ะๆแต่อย่างเงี้ยครับคือ freeform ครับเวลาที่อบเนี่ยเขาจะไม่ใส่ ตัวที่ปิดด้านบนครับจะปล่อยให้เขาโค้งขึ้นมาสวยเป็นแบบธรรมชาตินะฮะซึ่งเหมาะกับเมนูนี้ของเรามากขนมปังที่ดีนะฮะ ไม่ต่างจากอาหารทั่วไปครับเขาก็ต้องมีปัจจัยดีๆอยู่ในนั้นเช่นขนมปังตัวนี้ที่พลใช้นะครับหัวใจของเขาเลยครับเนี่ย mark อยู่ด้านหน้าคือคอเลสเตอรอลต่ำครับผมดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือจะเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ในครอบครัวเราก็ทานได้อย่างสบายใจนะครับผมจะเพิ่มความพิเศษเนื่องจากว่าเราทำเป็นคู่เราก็จะใส่ไส้ด้านในให้เขาครับผมจะใส่เป็นไส้ครีมชีสถ้าครีมชีสของเราเพิ่งออกจากตู้เย็นนะครับอย่าเพิ่งทาครับขนมปังเรานิ่มเวลาที่เราทาลงไปแล้วเราจะไปกดเขาขอให้เราใช้อันนี้ฮะใช้ช้อนหรือใช้พายางอะไรนิดนึงนะครับกดเขาเนี่ยนะครับกดไปกดมานิดนึงคนๆนิดนึงนะครับ ให้เขานุ่มขึ้นครับ พอเขานุ่มพอแล้วนะครับเราทาเบาๆครับเราอย่าไปกดนะฮะ ครีมชีสทั้ง2แผ่นทาลงไปแล้วนะครับเลือกแยมอร่อยๆนะฮะแยมไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่นิดเดียวจริงๆ เสร็จแล้วนะครับเรามาเตรียมส่วนประกอบของตัว คัสตาร์ดครับน้ำตาล1ช้อนโต๊ะครับไม่ต้องหวานมากเช่นเดียวกันไข่ไก่2ฟอง กลิ่นวานิลานะครับตัดรสไม่ต้องเยอะครับ ที่เหลือเนี่ยนะฮะเฟรนซ์โทสต์จะมีเสน่ห์มากๆเลยครับถ้าเผื่อมีเครื่องเทศ2ตัวนี้นั่นก็คือ cinnamon และก็ nutmeg นะครับแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือ nutmeg ก็คือลูกจันทร์ cinnamon ก็คืออบเชยครับอบเชยเนี่ยต้องบอกว่ากลิ่นเขาเนี่ยเป็นกลิ่นที่เหมือนบรรเทาเหมือนกันนะครับบรรเทาในแง่อะไรคือมันให้ความรู้สึกผ่อนคลายนะครับอีกตัวหนึ่งเป็นลูกจันทร์ลูกจันทร์เนี่ย character ของเขาจะเฉพาะมากกว่าดังนั้นอย่าใส่เยอะครับผมใช้แค่เศษ1/8ช้อนชาเสร็จแล้วเราก็ตีให้เข้ากันครับเข้ากันดีแล้วใส่นมครับผม เราจะต้องเอาขนมปังเนี่ยลงไปชุบนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะประกบให้เป็นคู่ครับประกบนี้ครับ ใส่เฟรนซ์โทสต์ลงไปครับแช่ลงไปฮะอย่างเงี้ย ขั้นตอนนี้อย่าใจร้อนครับเราต้องการให้เขาดูดส่วนประกอบของคัสตาร์ดหรือส่วนประกอบของไข่เนี่ยเข้าไปหมดเลยนะครับเราพักไว้ประมาณด้านละ2นาทีครับหลังจาก2นาทีพอขนมปังดูดเข้าไปเยอะๆเราค่อยพลิกด้านครับ หลังจากนั้นนะครับกระทะครับผม ขอย้ำว่าพยายามอย่าใช้ไฟร้อนมากเกินไปเราใช้สักไฟกลางพอแล้วครับเนยเนี่ยผมใส่สักครึ่งหนึ่งก่อน แล้วเราก็เอาขนมปังของเราเนี่ยครับลงไปครับ เขย่าเขย่ากระทะนิดหนึ่งนะครับให้ขนมปังเนี่ยซับเนยเข้าไปนะฮะ เนยส่วนที่เหลือนะครับเราวางไว้บนขนมปังก่อนก็ได้ครับเราจะได้ไม่ลืมว่าเราต้องใส่ลงไปด้วย เอาละด้านหนึ่งประมาณ3นาทีนะครับสีแบบว่าเกรียมๆนิดหนึ่งนะฮะ เราพลิกด้านครับ ด้านข้างๆนะครับเราสามารถจี่ได้นะครับให้ร้อนๆก็ยกขึ้นมานิดหนึ่ง ผมจะพักให้เขาเย็นลงประมาณสัก1นาทีนะครับเดี๋ยวเราเตรียมจานสวยๆก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ1คู่สำหรับ1คนมากเกินพอแล้วนะครับเพราะว่าขนมปังของเราวันนี้ชิ้นหนามากทีเดียวครับเสิร์ฟกับเมเปิลไซรัปครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือสุดยอดเฟรนซ์โทสต์ครับ แฟนๆ YouTube นะครับไม่พลาดรายการของเราอย่างแน่นอนนะครับง่ายนิดเดียว Subscribe เลยครับ